มาอยู่กันในโหมด challenge ฮะที่เราจะต้องสร้างสิ่งก่อสร้างให้ครบ ห้าสิบ ภายในหนึ่งอาทิตย์ครับ เราสามารถขายอะไรก็ได้ทำเงินจากอะไรก็ได้ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย quest ต้องการให้เราสร้างของ ห้าสิบ อย่าง เราจะวางแผนยังไงภายในหนึ่งอาทิตย์สร้างให้ได้ ห้าสิบ เหมือนง่ายแต่ไม่ง่ายเลย สวัสดีวันหยุดครับ วันนี้อยู่กันกับ Another Farm Roguelike Rebirth ครับเดี๋ยวเราจะเล่นกันเบาๆนะ ก็จะเป็นโหมด Challenge นะครับ ที่ชื่อว่า Fortify ครับ เมื่อ Level Up แต่ละทีเนี่ย เราจะได้ลดการ Build Requirement ทีละสองทีละสองทีละสองนะ แต่ภารกิจของเราเนี่ยก็คือให้เราทำการก่อสร้างครับ Building อะไรก็ตาม ให้ครบ ห้าสิบ อย่างเท่านั้นเลย ก็ถ้าวางแผนไม่ดีมันก็แตกอยู่นะ ตอนแรกนึกว่าง่ายๆง่ายๆง่ายๆไม่ง่ายเลย วันแรกครับเดี๋ยวเราหาวัตถุดิบฮะก็เป็น Energy Booster นะฮะอันนี้จะได้รับ Energy คืนมาฮะบางส่วนเพื่อตีสิ่งของที่เป็น Breakable นะครับก็เหมาะแก่การเคลียร์พื้นที่แล้ววันที่สอง Mystical Fertilizer ฮะอันนี้เนี่ยก็มาทำให้ผลผลิตออกได้เลยโดยไม่ต้องรอฮะหลักๆก็จะเป็นในเรื่องของ Beetroot นะฮะหรือว่า beet ที่เอามาเผาและทำน้ำตาลนั่นเองครับก็จะเน้นๆไปที่ Energy ครับเพราะว่าเราจะต้องก่อสร้างเยอะมากๆเลยและสุดท้ายฮะอ่าข้อดีสุดท้ายมีอะไรเนี่ย มานี่แล้วกันฮะ Steam Sale วันที่สอง เอาไว้ซื้อเมล็ดนะฮะ แล้ว Mystical Fertilizer วันที่สามนะครับ ตรงนี้การเงินไม่เกี่ยว อยู่ที่ว่าเรามีแรงตีแค่ไหน สร้างให้ครบ ห้าสิบ อัน แค่นั้นจบ ข้อเสียประมาณนี้ฮะ ขายของได้ราคาต่ำสุดครับ มีสัตว์ตายแล้วก็ เอ็กซ์ พี Boost ลบหนึ่งนะ วันแรกก็จะเก็บเกี่ยววัตถุดิบนะครับ พวกไม้หลักๆเลย โดยเงินจากการขายครับก็สามารถขายของได้ตามปกติแหละ แต่เงินมันไม่สำคัญไง เพราะสุดท้ายค่าเช่าเขาไม่ต้องการ เขาต้องการให้เราสร้างอะไรก็ได้ ห้าสิบ เท่ากับว่าเราจะต้องสร้างอะไรที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับพลังงาน และก็หาของที่สร้างที่ใช้วัตถุดิบน้อยๆฮะ เน้นจำนวนไม่เน้นใช้งาน ตอนแรกว่าจะไม่ปลูกอะแต่มันก็ต้องปลูกนะเพราะว่าเรามีเป็น Daily Beautify ที่เป็น Medical Fertilizer นะครับ ก็ทำให้จะต้องปลูกบีทรูทสักนิดหน่อย เดี๋ยวลูกจะออกมาในวันที่สามฮะ แล้วก็ตรงนั้นเนี่ยจะมาเพิ่ม Max Energy ฮะ Energy สำคัญมากๆ อ่ะ วันแรกครับเคลียร์พื้นที่นะฮะ แล้วก็เดี๋ยววางหุ่นเลการ่างๆไว้พรุ่งนี้ก็มาตอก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 เสร็จกัน ประมาณนี้นะฮะ ส่วนเมล็ดครับ ซื้อไว้ก่อนเลยเพราะว่าบางทีมันอาจจะไม่ค่อยมา beet ครับ มีทั้งหมดสิบเมล็ดครับ แต่ยังไม่ลงนะฮะ วันนี้จะเอาแค่ beet เลย เพราะว่าเราจะเอาแค่ผลมันในวันที่สามที่มันออกมา ถ้าปลูกเองมันช้า เหตุผลที่ไม่ลงเมื่อวานนะฮะก็เพราะว่าเรายังไม่สร้างหุ่นเลกานะครับ ถ้าเราวางไปอ่ะอีกามันจะมากินเมล็ดเรา แถมรังผึ้งก็ยังไม่ได้สร้างด้วยนะครับ ก็ไม่มีการเร่งโตอะไรลงไปก็แบบให้อีกากินนะ <laughs> ค้อนเราอัปเกรดแล้วนะครับ ค้อนเนี่ยสำคัญอยู่ เดี๋ยวค่อยไปดูกัน ส่วน perk นะฮะ โอ้โห ไม่มีอะไรน่าสนใจเลย มีสเกล เกลน่าจะดูดีสุดครับ แต่จะไปเปิดเอา เอาอะไร swamp เอา swamp เพื่อเอาหนังกบหนังกบมาทำยา เพิ่ม Max Alchemical ครับ ก็ทำให้เรากิน Strength Potion ได้มากขึ้นนะครับ ก็เพิ่ม Max Energy ก็จะเป็นทอดๆๆอย่างนี้ ว่าน่าสนใจ อ่ะ ไป ส่วนอีกโซนหนึ่งเลือกเป็น jungle เลยครับ ตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้หวังอะไรจากมันเลย หวังแค่ว่าจะมีผีมาเกาะต้นไม้ และไอ้ผีพวกนั้นเนี่ยมันให้ energy มานะครับทั้ง max energy ทั้งการเติม energy นะฮะก็ช่วยได้เล็กๆน้อยๆ หรือว่าจะไปสร้างบ้านผึ้งแบบใหญ่เป็น big hive ก็น่าจะเกินตัวไปนิดนึง เพราะว่าอาทิตย์เดียวไม่น่าทัน หาวัตถุดิบกันต่อนะครับ หลักๆก็จะเป็นไม้ซะส่วนมากเลย แล้วก็ใน shop เนี่ยวันนี้เนี่ยเราจะต้องเอา beet ให้ได้มากที่สุดนะครับ เนื่องจากว่าพรุ่งนี้มันจะให้ผลเรามา เราจะต้องปลูกให้ได้มากๆเลย เรากันนิดนึงแล้วกัน โอเคฮะ ได้อีกพอสมควรเลย ตรงนี้มี โอ้โห ตังค์ไม่พอ ตังค์หมด <laughs> ต้องขายปลานะฮะ ดีที่ว่ามีบ่อตกปลา ปลานี่ก็เป็นส่วนสำคัญเลยครับในการเล่น challenge นี้เพราะว่าถ้าเอาไปเผาเราได้ energy มาด้วย โดยเฉพาะปลา rare เลยครับ ก็สีฟ้ากับสีทองอ่ะ ผมจะเก็บไว้ไม่ขาย อ่ะ มาซื้อเมล็ดครับ โอ้โห ยังเหลืออีกหนึ่งเมล็ด อืม ค่อยว่ากัน สร้างที่ปลูกก่อนฮะ กับเดี๋ยวต้องตัดไม้เพิ่มเติมเลยครับเนี่ยแป๊บๆ energy จะหมดละ จะเห็นได้ว่านี่ก็คือวันที่สองผมสร้างได้นิดเดียวเอง มันจะยากตรงที่ว่าเราจะต้องบริหาร energy ให้เพียงพอแล้วก็ต้องเลือกเอาว่าจะต้องสร้างอะไรแล้วมีประโยชน์ยังไงในการผ่าน challenge อันนี้นะครับ โอเค เรามี seed ต้นไม้ซะเยอะเลยนะครับ วันนี้คงจะไม่ปลูกว่าโตไปก็ไม่น่าช่วยอะไรฮะ มีเวลาแค่อาทิตย์เดียวก็มาขายแล้วก็ซื้อ beet seed กันนะครับ พรุ่งนี้จะให้ผลออกมาเอาให้ได้มากที่สุดแล้วเราจะไปเผาทำน้ำตาลแล้วมาเพิ่ม max energy โดยการเข้าคู่กับบลูเบอร์รี่ก็ได้หรือว่าน้ำผึ้งก็ได้ฮะทำเป็นลูกอมก็จะง่ายกว่า เข้าสู่วันที่สามครับวันนี้เนี่ย Fertilizer ทำงานเลยครับ ก็ทำให้ผลผลิตออกมาได้เลย แล้ววันนี้เราจะเผาทำน้ำตาลกัน พรุ่งนี้ก็จะเริ่มเพิ่ม Max Energy ฮะ นี่ก็คือยังไม่ได้ทำเตาในการเผาทรายเพื่อทำเป็นแก้วเลย ซึ่งจะเป็นของสำคัญเหมือนกัน แล้วก็ทางซ้ายฮะมีเป็นผีออกมาเล็กๆน้อยๆฮะ นี่ก็จะเป็นตัวช่วยเพิ่ม Max Energy ฮะกับถ้าเป็นสีฟ้าจะได้เพิ่ม Energy ฮะ ไฮจะเป็นของสำคัญมากๆครับ เพราะว่าเอามาช่วยสร้างน้ำผึ้งแล้วก็ให้เราเนี่ยมีพลังงานถ้าสร้างได้เยอะๆก็ดี แต่ถ้ามันเริ่มใช้ของเยอะแล้วอาจจะพักก่อนนะฮะ ไปสร้างอย่างอื่นก่อนที่สำคัญสำคัญอย่างแคมป์ไฟนะฮะ แคมป์ไฟตรงนี้เอามาเผา beet ทำน้ำตาลฮะ ซึ่งวันนี้ต้องสร้างเลย เคลียร์ทางขวานี่ดีกว่า เอาไม้ไปด้วย ลดฮวบอย่างรวดเร็วฮะ energy <laughs> กะว่าจะตีแบบเล็กๆนิดๆหน่อยๆฮะ แม่ ดูสิว่าได้แคมป์ไฟกี่แคมป์ อ๋อได้เยอะอยู่นะนี่หรอหมดแล้วพลังงานหมดแล้ว กินน้ำผึ้งเลยกัน นี่แหละครับความยากของ challenge นี้ฮะ <laughs> พลังงานมันจะไม่ค่อยพอแล้วก็สร้างได้เล็กๆน้อยๆหมดแล้วจบวันแล้วนะครับเดี๋ยวผมทำ torch สักหน่อยเพราะว่าตอนนี้เราไม่มีในเรื่องของเชื้อเพลิงเลยก็เดี๋ยวฮะเผาสั้นเลย และของที่เราจะไปลงเตาครับก็จะเป็นปลาบูนะครับอันนี้เอาวาไว้กินเพิ่ม energy นะ แล้วก็จะมี bees เลยครับ ไปไปไปเดี๋ยวค่อยเผาแก้วนะฮะ เผาทรายที่หลัง นั่นแปลว่าพรุ่งนี้เราจะไม่มียา Strength Potion กินครับ เตาได้พอ พรุ่งนี้ต้องสร้างเตาเพิ่ม สิ่งที่อยากสร้างอย่างหนึ่งก็คือ mycelium ฮะ mycelium เนี่ยมันจะ gen เห็ดออกมา แล้วถ้าเป็นเห็ดแร่ เราสามารถสร้างยาที่ใช้แทนการทุบได้อะฮะ แต่ต้องออกมาหลายๆอันหน่อยนะ แล้วก็มันใช้ของไม่เยอะด้วยฮะ ผมว่ามันก็คุ้มค่าการสร้างอยู่ ถ้ามันออกมาเป็นเห็ดก็ถือว่าได้โบนัสนะครับ อ่ะ โอเค จบวันเท่านี้ฮะ เราอยู่กันกับวันที่สามอ่ะวันที่สี่เลย วันนี้ทางซ้ายก็มีผีนะครับ นี่ก็ข้อดีของ jungle โซนป่าก็มีผีออกมาทำให้เราได้เพิ่ม max energy ได้เพิ่มเติม energy เข้ามาหน่อย เรื่องหินก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาด้วยฮะ ทางซ้ายมีหินเพียบเลย เราไม่ต้องทำเหมืองสบาย สิ่งสำคัญสำหรับ challenge นี้ครับผมมองว่า Bee Hammer ค่อนข้างดีนะ มันจะช่วย gen ของออกมาเวลาเราทุบเราตีอะวัตถุดิบเราจะได้ไม่ต้องหาเยอะฮะ ไม่ต้องหาบ่อยก็นี่ครับ Bee Hammer ครับ ทุบทีมันก็จะสุ่มของออกมา ซึ่งถ้า building อันนั้นฮะมีแค่อย่างเดียวที่ใช้ฮะ มันก็จะออกมาแค่อย่างนั้นแหละ ออกมารัวๆแล้วเราก็สามารถสร้างได้รัวๆ โดยไม่ต้องหาของเยอะแยะมากมาย อ่ะ ได้มาสามเตาโอเคแล้วดูดีขึ้นดูดีขึ้น ต่อไปครับผมจะขุดดินฮะหาหญ้ามาอัปเกรดขวานด้วยครับกับหาหนอนหาแมลงฮะเพื่อมาทำยา Strength Potion ครับอ่ะขวานลืมอัปเกรดก่อนตีเลย แต่ตอนนี้ก็อันนี้ยังไม่พอนะหญ้าได้มาแค่สิบต้องการสิบห้านะครับอ่ะมาตีทางขวาบ้างฮะตรงนี้เนี่ยมันจะได้ดินเหนียวมาด้วยครับเผื่อว่าไว้ทำเตาใหญ่กับมันได้ เอ็กซ์ พี เยอะกว่านะถ้าตีดินในโซน swamp เฮ้ยขาดอันเดียว อันเดียวไม่มาเลยเฮ้ย ขาดอันเดียวเองฮะหญ้า โอเค สักทีฮะ Energy หมดเกลี้ยงพอดีเลย <laughs> มัวแต่ไปตีดิน อ่ะ เดี๋ยวเราเผาเลยครับ ก็จะเผาทรายเพื่อมาทำยา Strength Potion ฮะ อันนี้ก็วันที่สี่แล้ว พรุ่งนี้วันที่ห้าแล้วฮะ จะหมดสัปดาห์เลยครับ สร้างได้แค่สิบแปดเอง แล้วเราเติม Max Energy กันหน่อยฮะ ก็ทำลูกอมนะครับ เรามีน้ำตาลโชคดีที่มันมี Fertilizer ออกมาให้แบบผลผลิตออกมาได้เลยนะ เราก็จะได้มาอีกสิบ Max Energy นะครับ มาตีไม้เพิ่มเติมได้อีกหน่อย ก็มากันต่อกับวันที่ห้าฮะวันนี้สัตว์ตายครับไม่มีผลอะไรกับเราและ quest เนี่ยง่ายสุดก็จะเป็นทางซ้ายครับที่เมื่อเก็บ consumable ฮะให้ครบห้าสิบก็จะได้ fish เขามากับ diamond bar นะมีระยะเวลาสี่วันครับซึ่งเราไม่ต้องทำอะไรมากมายฮะทางขวามันได้ max energy มาก็จริงแต่เราจะต้องทำ mead หรือว่าน้ำผึ้งใส่ขวดนั่นเองครับก็จะไปลงทุนตรงนั้นอีกพอสมควรเลยครับก็เลยเอาแบบง่ายๆไปก่อนมันจะจบสัปดาห์ละ มาผีฟ้ามาฮะผีฟ้านี้ก็คือไม่ต้องกินทุกวันนะครับกินแค่ว่าตอนไหนที่เราอยากจะเติมหรือว่าอยากจะ reset ค่าความอิ่มอะครับเวลาเรากินปลามันจะมีค่าความอิ่มนะในคำต่อๆไปเนี่ยมันจะลดการเพิ่ม energy ไปนะครับกินผีฟ้าก็คือการ reset โอ้โหสวยเลยฮะ Hammer Up เลยครับ build require ลบห้าถือว่าดีมาก ไม่ต้องสูญเสียวัตถุดิบครับอย่างน้อยก็ห้าชิ้นนะฮะทุกอย่างเลยอ่ะเดี๋ยวเราหาไม้เพิ่มเติมครับตอนนี้เนี่ยขวานของเราอัปเกรดแล้วฮะอัพเมื่อวานนะฮะก็ทำให้ตีไม้เพิ่มขึ้นมาได้เล็กๆน้อยๆครับสร้างของกินประจำวันฮะก็จะเป็น honey candy ครับกับยา strength potion นะฮะก็จะมาเพิ่ม max energy รายวันกันเหลือเวลาอีกสองวันสร้างยังไม่ถึงครึ่งเลย จัดเป็น mycelium ฮะตรงนี้ก็ใช้วัตถุดิบไม่เยอะนะครับใช้ไม้แบบหลักหน่วยอะแล้วเดี๋ยวเราตีฮะเราจะได้ไม้เพิ่มขึ้นมา ต่อไปก็เตาหินฮะเตา furnace นะครับเดี๋ยวผมจะกินปลานะวันนี้เพิ่ม energy มาสิบสองแล้วก็เอาผีมา reset นะครับเรามีผีอยู่สามตัวเป็นผีฟ้าก็ทำให้ในการกินปลาคำต่อไปเนี่ยยังคงที่จะได้ energy สิบสองอยู่ อยากได้อีกสักหนึ่งตอกฮะอ่ะเดี๋ยวกินผีครับเริ่มที่ผีฟ้าก่อนแล้วกันฮะ reset ค่าความอิ่มไปต่อด้วยผีแดงครับบวกมาอีกสี่ energy เป็น max energy เลย เสร็จเรียบร้อยครับเหลือสี่ energy ฮะสร้างอะไรต่อดีนี่กำลังดูดูอยู่ว่าอันไหนที่บอกว่าใช้วัตถุดิบน้อยๆฮะตอนนี้เนี่ยสร้างไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ทับห้าสิบ ครับไฮดีจริงๆก็ดีฮะเอามาเร่งในเรื่องของน้ำผึ้งนะครับผมต้องการเยอะเลยซึ่งไม้พอจะมีอ่ะเดี๋ยวเราตีก็ได้ไม้เพิ่มอีก กินปลาเลยครับบวกมาสิบสองแล้วก็ไป reset โดยใช้ผีฮะป้าบ reset ค่าความอิ่มไป ก็ทำแบบนี้วนไปนะครับ energy ไม่พอก็ไปกินปลาฮะก็ดีที่ว่าเผาปลาไว้เอาไว้กินไม่ขาย ใกล้เสร็จละอยากให้มันเสร็จในวันนี้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ gen น้ำผึ้งออกมาเราจะได้มีของกินนะกินแอปเปิลไปแล้วกันฮะแอปเปิลไปสองลูกเลยอ่ะขึ้นมาสิบสามนะครับเราจะเหลือสอง energy ฮะเนื่องจากว่า Hammer Up ได้มาหนึ่งทุกการสร้างแล้วเรามีค้างอยู่หนึ่งเลยครับเอาน้ำตาลเพิ่มฮะเอาหมดแล้วโค โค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 โอเคดีนะที่ยังมีหญ้าอยู่สอง <laughs> ทำได้สักสองคบเพลิงก็ยังดีนะฮะ แต่ไม่น่าจะครบทุกเตาอ่ะก็เอาให้ได้มากที่สุดครับหลักๆก็น้ำตาลฮะเอามาทำลูกอมนั่นแหละแล้วก็มีปลาสองตัวนี้สำคัญอยู่ ส่วนแก้วตอนนี้เหลือสิบเจ็ดครับเราไม่ได้ใช้อะไรเงี้ยสร้างแค่ขวดเล็กอะฮะว่าจะสร้างถังบ่มถังหมักอะไรนี้คงจะไม่ไหวละมันจะจบสัปดาห์แล้วครับ วันที่หกฮะวันนี้เนี่ย เอ็กซ์ พี Boost ลบหนึ่งเนี่ยทำให้เลเวลยากขึ้นซึ่งไม่น่าจะถึงสี่อยู่ละเราน่าจะตันเท่านี้ฮะพรุ่งนี้ก็จะจบแล้วครับต้องสร้างให้ได้มากที่สุดเลยนะวันนี้ แล้วก็โอ้โหเห็ดไม่มีเห็ดแรมันเลยน่าเสียดายมีแต่มัสลูมธรรมดา ส่วนทางซ้ายครับโอ้โหไม่มีผีเกิดเลยฮะมาตกปลากันหน่อยเผื่อได้ปลาแรครับได้สีฟ้ามาสีทองมาก็จะดีเอามาเผาเพิ่ม energy ได้เวลากินในวันพรุ่งนี้นะครับแล้วผมว่าผมจะขายของสักหน่อยฮะเอามาอัปเกรดในเรื่องของพลังงานในการสร้างขวดยากับอาหารนะจะได้มีแรงตีมากขึ้นครับ ได้มาทั้งหมดหกร้อยสิบสองไม่พอ ค่อยว่ากันมานี่ก่อนฮะทานก่อนครับทานสำคัญมาก ถ่านแบบไม่พอจริงๆแล้วมีแค่เจ็ดนะวันนี้สร้างคบเพลิงได้สักสองสามอะฮะหรือว่าเราจะอัปเกรดดีดี จริงๆผมอยากอัปเกรดพวกทำอาหารกับยางไงจะเน้นไปที่การเพิ่ม Max Energy นะฮะอันนี้จะขาดหญ้าอ่ะเดี๋ยวเราตีหาหญ้าก่อนเพราะว่าฐานก็สำคัญนะครับ ทำคบเพลิงไปเผาไม้ฮะเอาถ่านสักหน่อยซึ่งผมไม่ได้อัปเกรดนะเงินหกร้อยยังอยู่เหมือนเดิม เอาบีทรูทไปลงเตาก่อนฮะก่อนจะเอาบีทรูทไปขายครับก็เดี๋ยวจะเอาตังค์เดี๋ยวมาอัปเกรดในเรื่องของการเพิ่ม Max Energy ฮะในการทำอาหารและก็ทำยา หมดเกลี้ยงครับตังค์มาทำยาได้หกขวดอะแต่หนอนหนอนไม่พอไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำนี่ฮะที่ดักแมลงกับดักหนอนนี่ครับเอามาเรียกหนอนเรียกแมลงได้ไม่ต้องขุดอย่างเดียวไม่เปลือง energy ดีด้วยฮะ เพียงแค่นี้ยาหกขวดก็ไม่ใช่ปัญหาครับมีแก้วให้พอก็พอก็จะเติม Max Energy มาได้อีกสามสิบครับถ้าวันนี้เนี่ยทำไม่เสร็จห้าสิบพรุ่งนี้ก็น่าจะจบได้อยู่ ส่วนของที่เราจะสร้างกันก็คือแคมป์ไฟครับใช้พลังงานน้อยตอกน้อยฮะแต่ไม้ตอนนี้ก็ไม่พอ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราโยกไปทำ wooden mine ฮะอันนี้ตอกสองทีครับได้ปั๊มไม้ด้วยฮะคือคอนผึ้งมันจะวิเศษตรงนี้เลยครับยิ่งตอกบ่อยของยิ่งออกเยอะซึ่งถ้าไม่มีคอนผึ้งผมว่าน่าจะจบยากนะขนาดมีนี่ยังรู้สึกว่าตึงๆเลยอุ้ย seed maker ใช้อย่างละหนึ่งเองจัดไปฮะตอกสองทีก็ได้ปั๊มไม้ปั๊มหินด้วย สร้างมาไม่เน้นใช้งานฮะเน้นปั๊มของแล้ว โอเคฮะพอละ seed maker เอามาก็ไม่ได้ใช้เอาที่ใช้งานบ้างดีกว่าผมจัดเป็นนี่เลยกันครับ Wooden Frog Trap เลยครับก็ตอกไม่เยอะไม้ก็ใช้น้อยฮะ พอยังสามอันต่อไปใช้เจ็ดไม้แล้วไม้เราแบบ <laughs> วนเวียนจริงๆนะฮะจากห้าจากหกนี่คือวนไปวนมาไม่ได้ตีเพิ่มเลย คือถ้าไม่มีคอนผึ้งนะผมต้องเอาพลังงานไปตีของอีกก็แบบโอ้โหน่าจะยากสำคัญคือคอนผึ้งเลยนี่ครับในการเล่น challenge อันนี้นะฮะอ่ะอันนี้จะเป็น Wooden Fish Trap ธรรมดานะครับสร้างมาเพื่อปั๊มไม้แล้วก็มันสร้างง่ายด้วยครับใช้ไม้แค่หนึ่งเท่านั้นเองครับนี่คือไม่อยากกดเยอะไงกลัวมันมากกว่าหนึ่งจะไปสร้างอย่างอื่นแต่สร้างไปเลยดีกว่า เฮ้ยสี่สิบหกแล้วจะห้าสิบแล้วโอเคพรุ่งนี้ผ่านได้ครับ สารภาพตามตรงนี่ผมเล่นประมาณ สองสาม รอบ <laughs> อันนี้ไม่ใช่รอบแรกนะรอบแรกไม่ผ่านเนี่ยฮะเนื่องจากว่าบริหารไม่ดีตอนแรกคือไม่ได้ทำฟาร์มเลยแล้วก็รอบนี้เนี่ย run นี้เนี่ยมันดีตรงที่ว่าเรามี Fertilizer ฮะออกมาเป็น Daily Wi-Fi มาปั๊ม beet ทำเป็นน้ำตาลให้ช่วยได้เยอะมี perk ออกมาให้ฮะช่วยได้เยอะแล้วก็มีบ่อน้ำมาให้ครับช่วยได้เยอะเหมือนกันถ้าไม่มีบ่อน้ำไม่มีปลานะโอ้โหพลังงานไม่พออ่ะ reset ครับผมว่าจะสร้างเพิ่มจริงๆก็อยากให้มันเสร็จในวันนี้เลยอะนะแต่มันก็ไม่รู้จะสร้างอะไรฮะวัตถุดิบมันก็เริ่มล่อยหลอไปแล้วฮะพลังงานก็เติมได้อีกสักทีนึงครับมีปลาย่างอีกหนึ่งไม่รู้จะสร้างอะไรทำ sawmill ไหมสร้างมาขำๆแล้วเดี๋ยวค่อยไปจบกันในวันพรุ่งนี้นะฮะ โอ้สร้างไม่เสร็จด้วยพลังงานไม่พอต้องตอกสี่ทีฮะค้อนผึ้งเนี่ยข้อเสียของมันคือกินพลังงานเยอะตอกทีละหกเลยมันต้องการยี่สิบสี่ผมมียี่สิบสองเมื่อกี้ อ่ะเสร็จสิ้นไปครับเมื่อกี้กินปลาเผาไปก็เหลือพลังงานอีกสิบเอ็ดตอกอะไรเล่นๆได้สักนิด เป็นแคมป์ไฟเลยกันโอ้ยได้อีกทีอ่ะว้าหมดแล้วหมดแล้ว ต้องบอกว่าพรุ่งนี้เราเหลือสองนะครับสอง building ก็จบได้เลยเหมือนง่ายนะครับแต่ต้องบริหารดีๆหน่อย มาเข้าสู่วันสุดท้ายนะครับสร้างอีกแค่สอง building ฮะแล้วก็จบได้เลยแต่เดี๋ยวผมต้องหาวัตถุดิบก่อน โอเคประมาณนี้น่าจะเพียงพอฮะสร้างอะไรก็ได้แล้วครับสองอย่างอ่ะเดี๋ยวผมทำไกลโซนฮะทำขำๆไป อีกอันหนึ่งจบด้วยอะไรดีอ่ะ furnace ไปครับ เรียบร้อย จบไปอีกหนึ่ง challenge นะครับก็วันนี้อยู่กันกับคลิปสั้นๆฮะพอดีอยากจะพักผ่อนซึ่งเดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมมีคิวลงเกมที่รับปากกับทีมงานไว้นะครับก็เป็นเกมใหม่เลยมาทิ้งท้ายเกมฟาร์มกันสักหน่อยก่อนที่จะไม่ได้ลงอีกสัก สองสาม วันต้องไปลงเกมที่รับไว้ก่อนนะฮะอ่ะขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเรายังมี challenge อยู่กันอีกเพียบกับอาชีพเก่าๆที่ยังไม่ได้เล่นนะเดี๋ยววนกลับไปเล่นครับก็เดี๋ยวเล่นอะไรแปลกๆให้มันยากๆคนดูน่าจะชอบอะไรยากๆมากกว่าที่เล่นแบบสบายๆไปขุดแร่ end game หรือว่าไปตกปลาน่าจะเบื่อๆกันแล้วเนาะเดี๋ยวต้องลองหาอะไรแปลกๆเล่นซึ่งมันอาจจะใช้เวลา <laughs> เพราะว่าบางทีเล่นแปลกมากก็ไม่ผ่าน หาเงินส่งไม่ทันนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมฮะหากชอบฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับและขอขอบคุณผู้สนับสนุนตามรายชื่อบนหน้าจอนี้เลยขอบคุณมากๆครับฝันดีทุกท่านฮะสวัสดีครับ